เข้าขาหมูจานนี่เ้าห้าพันและกาน้าหมูก็์จานนี่กาเสาห้าพันเอฟซีนักเลงตอนเบิรดด์ทุกคนหูกันเลยยังม,มีห้านอาหารตามสั่งหาก็เปิดใหม่อยู่แถวค่อยนองบอลปูงกันข้ามกับอินโดไซน์นะได้ยินลหลายคนที่หูจักได้มาลองซิมแล้วก็บ,บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าห้านนี่อาหารแทบราคากับโบได้แพงทีมงานนักเลงตอนก็เลยมาลองซิมเบิรงว่าจะแทบแท้หรือบ่อซื้อฮ้านผัดไทยฟ้าใสรา,าคาเริ่มต้นเข้าไข่เจียวสาวพันกีบจนฮอดต่ำตอนสี่สิบพันของเจนยิ้มสั่งว่าเป็นเข้าขาหมูเสาห้าพันก ของข่อยเข้ากัดน้ำหมูกรอบเสว่าพันกีราคาก็ถือว่าพอดีพองามกับสภาพเศรษฐกิจที่อีหอย่างกระแพงมาว่าถึงเรื่องรสชาติเดี๋ยวจะเทียบให้ฟังคำต่อคำสดตออด่อสดว่าจะแซ่บแท้ส้มคำล่ำลือหรือบ่เริ่มกันที่เข้าขาหมูเจบอกว่ารสชาติดีหมูกระนุกคะแนนเต็มสิบเอาไปเลยเกา้ามาต่อกันที่กัดน้ำหมูกรอบรสชาติสุดเข้มขน้นหมูกรอบกระทอดออกมาได้ดีจานนี้ส่วนตัวเล็กอยให้สิบคะแนนเต็มเพราะว่าเป็นเมนูที่แขอยมากแถมห่านเพื่อนกับพัดออกมารสชาติเข้มขน้นจัดจ้านถือว่า แซบดินคููกับเข้าเจ้าห่อนหอนก็แม่นฟินไปอีกนอกจากอาหารที่ว่าแซบแล้วน้ำซุปที่เสิร์ฟมาให้อันนี้ก็แซบนัวคือกะจังใดกะยาเฝ้าเสือพวกเขาเดอ้อถ้าหากว่ายังบทันได้ไปลองซิมท่านเพื่อนเปิดวันจันทร์อหอดวันเสาร์ตั้งแต่เวลา7าจ็ดมงเศาราจนหอนหกโมงแรง